กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hello Test นะครับกลับมาแล้วกันเพื่อนกลับมาหาทำไม จะลืมเธอไปหมดแล้วความหวังที่เคยเพลิดเพลวฉันลืมหมดแล้วไม่อยู่ในใจให้จะร้องทำไมร้องไปเรื่อยนะคิดถึงเพื่อนๆเหมือนเก่าเหมือนเคยกันเพื่อนหายไป1วันกันเพื่อนสำหรับคลิปนี้เองนะผมจะมาสรุปเรื่องราวของน้องแอนกันเพื่อนหญิงสาวหน้าตาดีถูกฆ่าหันศพกันเพื่อนมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะเธอชื่อว่าแอนกันเพื่อนเธอหายออกจากบ้านไปตั้งแต่วันที่4มีนาคมปีพ.ศ. 2568บอกกับคนในครอบครัวบอกกับสามีว่าเธอจะไปทำงานกับเพื่อนชื่อว่าเลชื่อว่ามิ้นสองคนนี้เป็นผัวเมียกันกันเพื่อนเป็นเพื่อนสนิทของแอนบอกจะฝากงานให้กันเพื่อนเป็นงานผู้ช่วยพยาบาลตัวของแอนก็ไปหากันเพื่อนช่วงหัวค่ำหลังจากนั้นตัวของแอนก็ไม่กลับบ้านมากันเพื่อนในระหว่างนี้เองสามีของแอนก็ยังติดต่อแอนได้อยู่กันเพื่อนแต่มันรู้สึกแปลกๆเนื่องจากว่าตัวของแอนมีการให้สามีส่งเงินไปให้เรื่อยๆกันเพื่อนมีการโอนเงินให้ครั้งละหมื่นสองหมื่นลักษณะเป็นแบบนั้นไปสามีของแอนด้วยความที่รักแอนก็โอนเงินไปให้ประมาณ 7-8 หมื่นบาทกันเพื่อนแอนบอกว่าต้องเอาไปใช้หนี้ไม่อย่างนั้นเขาไม่ยอมกันเพื่อนตัวของสามีก็ไม่ได้ว่าอะไรกันเพื่อนในจังหวะนี้เองก็เริ่มมีพิรุธเนื่องจากว่าตัวของแอนไม่สามารถวิดีโอคอลกับสามีได้กันเพื่อนก่อนหน้านั้นโทรหากันเช้าค่ำกันเพื่อนพอระยะหลังมาตอนที่หายตัวไปวิดีโอคอลไม่ได้บอกว่าทำงานอยู่เขาไม่ให้เล่นโทรศัพท์กันเพื่อนจนกระทั่งในวันที่ 16 มีนาคมปีพ.ศ. 2568 ตัวของสามีแอนก็จับพิรุธได้กันเพื่อนเนื่องจากว่าเขาส่งรูปถ่ายที่เป็นหน้าบ้านของแอนกันเพื่อนสามีของแอนไม่ได้อยู่กับแอนตลอดเขามีอาชีพขับรถนานๆจะกลับมาทีกันเพื่อนอาทิตย์ละครั้งสองครั้งเขาบอกว่าตอนนี้เขาอยู่หน้าบ้านเขาส่งรูปไปปรากฏว่าตัวของแอนงงกันเพื่อนบอกว่าเอ๊ะรูปตรงนี้เป็นรูปอะไรรูปตรงนี้อยู่ที่ไหนกันเพื่อนสามีถึงกับเอะใจนี่ไม่ใช่เมียเราแน่ๆหน้าบ้านตัวเองยังจำไม่ได้กันเพื่อนหลังจากนั้นสามีของแอนก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความกันเพื่อนบอกว่าแอนหายไปแอนติดต่อไม่ได้สุดท้ายท้ายสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เลยมาตรวจค้นที่บ้านของเลและมินกันเพื่อนเพื่อนของแอนปรากฏว่าในตอนนั้นเองเลและมินก็อยู่ที่บ้านกันเพื่อนไม่ได้หายไปไหนมีรถของแอนจอดอยู่ที่บ้านกันเพื่อนตำรวจก็เอาสองคนนี้ไปสอบไปเค้นกันเพื่อนสองคนนี้บอกว่าแอนมาที่บ้านจริงๆกันเพื่อนเอารถมาจอดไว้เอารถมาจำนำไว้แล้วก็หนีไปกับผู้ชายกันเพื่อนหนีไปอาลาดกับผู้ชายแปลกหน้าขี่รถกระบะไปสองคนนี้บอกแบบนี้ในตอนแรกกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาไม่มีพยานหลักฐานอะไรเขาก็เลยปล่อยตัวเลกับมินกลับบ้านไปกันเพื่อนหลังจากนั้นสองคนนี้ก็หายออกจากนครปฐมกันเพื่อนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่นครปฐมมันไปโผล่ไกลถึงเชียงใหม่กันเพื่อนสุดท้ายสุดสองคนผัวเมียนี้ก็หนีเวรหนีกรรมหนีการกระทำไม่พ้นกันเพื่อนในวันที่ 21 มีนาคมปีพ.ศ.
2568 กันเพื่อน ปรากฏว่ามีพลเมืองดีกันเพื่อนเขาเดินผ่านบ้านของเลและมินกันเพื่อน บริเวณหลังบ้านตรงนี้จะเป็นป่ากันเพื่อน เขาเดินผ่านไปผ่านมากลิ่นมันเตะจมูกกันเพื่อนกลิ่นหึ่นกันเลยทีเดียว เขาเหม็นเหมือนซากสัตว์ตายเขาเหม็นเหมือนซากศพกันเพื่อน เขาก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจกันเพื่อนบอกมาตรวจสอบหน่อยตรงนี้เหม็นเน่าแบบสุดๆกันเพื่อน พอเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาได้รับแจ้งแบบนี้เขาก็ไม่รอช้ากันเพื่อนเนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นมีการแจ้งคนหายนั่นก็คือตัวของแอนหายไปบริเวณบ้านของเลมีรถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ที่บ้านของเลและมินตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เลยมาที่บ้าน พอไปขุดดูเท่านั้นกันเพื่อน พบร่างของแอนถูกหั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็มีการเผามีการฝังดินอำพรางไว้กันเพื่อน หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ออกไล่ล่าคนร้ายนั่นก็คือมิ้นกับเลกันเพื่อน ไอ้สองคนนี้แน่ๆที่มีการฆาตกรรมตัวของน้องแอนกันเพื่อนตำรวจแกะรอยจากกล้องวงจรปิดว่าสองคนนี้หนีไปไหนกันเพื่อน เขาไปพบว่าตัวของสองคนนี้มีการขึ้นรถไปที่จังหวัดเชียงใหม่ในวันที่ 19 มีนาคมปีพ.ศ. 2568 กันเพื่อนตำรวจนครปฐมก็เลยมีการประสานงานไปที่ตำรวจเชียงใหม่กันเพื่อนเพื่อให้ออกไล่ล่าออกติดตาม2คนนี้กันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุด2คนนี้ก็ถูกจับกุมกันเพื่อน ในขณะที่เขากำลังนอนกระเด้ากันอันนี้คือเรื่องจริงกันเพื่อนตำรวจเชียงใหม่เขาบุกไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งช่วงเวลาประมาณตี 3ของวันที่ 22 มีนาคมปีพ.ศ. 2568 กันเพื่อน ไปเคาะห้อง 3 ครั้งเหมือนเก่าเหมือนเดิมกันเพื่อนก๊อกก๊อกก๊อกเป็นสัญญาณบอกว่ามีคนมาหา ปรากฏว่าไม่มีคนเปิดกันเพื่อน จังหวะนั้นเองตำรวจก็เลยตัดสินใจใช้บาทาไร้เงาที่ร่ำเรียนมาจากเขาเหลียงซานกระโดดถีบประตูดังปั้งกันเพื่อนตรงนี้เองประตูก็เปิดออก ปรากฏว่าตำรวจบุกเข้าไปไม่เจอใครกันเพื่อนไอชิบหายมันหายไปไหนพอไปเปิดในห้องน้ำพบสภาพเปลือยเปล่าของสองคนนี้นั่นก็คือตัวของเลและมินกันเพื่อน ตัวของเลยืนกระเจียวแข็งชูชันกันเพื่อน ส่วนตัวของมินยืนหมอยฟูอองลอง มีน้ำเฉอะแฉะบริเวณจิ๋มนิดหน่อยกันเพื่อนสองคนนี้กำลังโซโล่ใส่เดี่ยวกันกันเพื่อนไอจิมหายฆ่าคนมาแท้ๆมึงยังมีอารมณ์มาเอากันอีกกันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เลยคุมตัวสองคนนี้มาดำเนินคดีกันเพื่อน เป็นจุดจบของเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดกันเพื่อนลวงเพื่อนไปฆ่าเอาเงินลวงเพื่อนไปฆ่าปิดหนี้หรือจะมีหนี้เก่าหนี้แก่หรือจะมีแผลเก่าแผลแค้นตรงนี้เองก็อาจจะเป็นไปได้ เนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นตัวของเลและแอนเคยเป็นแฟนกันกันเพื่อนตัวของเลเคยเสียเงินให้กับครอบครัวแอน 60,000 บาท ตรงนี้เองเป็นค่าทำขวัญเงินเพื่อนค่าเสียผีตรงนี้ตัวของเลเคยเสียมาแล้ว ตัวของเลมันแค้นหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจกันเพื่อน เดี๋ยวคลิปนี้เองผมจะสรุปเรื่องราวของน้องแอนสาวสวยกันเพื่อนที่ถูกเพื่อนรักลวงไปฆ่าหันศพเรื่องนี้จะมีที่มาที่ไปยังไง เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ Hello Test มาฟังเรื่องราวเรื่องนี้กันเลยครับผม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านดอนลวกใหญ่ตำบลดอนลวกอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมกันเพื่อน มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่านายชนรงค์สุวรรณแก้วกันเพื่อนอายุ 26 ปีชื่อเล่นว่าเล ผมขอเรียกสั้นๆว่าไอเลก็แล้วกันกันเพื่อน ขออนุญาตเท้าความนิดนึงเพื่อนเพื่อนเห็นไทม์ไลน์ที่ชัดเจนกันเพื่อน ตัวของเลนับย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 7-8 ปีที่แล้วเขาคบหากับน้องผู้หญิงคนหนึ่งคนคนนี้ชื่อว่านางสาวปิยวรรณพงเผ่ากันเพื่อนอายุ 23 ปีชื่อเล่นว่าแอน ผมขอเรียกสั้นๆว่าน้องแอนก็แล้วกันกันเพื่อน น้องแอนเองเป็นสาวสวยหน้าตาดีกันเพื่อนเรียกว่าสวยโคตรๆกันเลยทีเดียวกันเพื่อนนมประมาณ 400 ซีซี มีสวดมีทรงเรียกว่าหุ่นดีหน้าตาดีกันเลยทีเดียวกันเพื่อน ในจังหวะนั้นเองสองคนนี้คบหากันกันเพื่อนย้อนกลับไปเมื่อ 6-7 ปีที่แล้ว ตัวของเลกับแอนคบหาเป็นแฟนกันกันเพื่อน ในตอนนั้นเองตัวของน้องแอนกันเพื่อนยังเป็นเด็กยังเป็นวัยละอ่อนอยู่ ครอบครัวไม่เห็นด้วยกันเพื่อนก็เลยเรียกตัวของเลมาเรียกครอบครัวของเลมา เพื่อมาตกลงพูดคุยกันกันเพื่อน จังหวะนี้เองมีการไปแจ้งความจับเลกันเพื่อน แต่ตอนนั้นเองเลมันยังเป็นเยาวชนอยู่กันเพื่อนตำรวจก็เลยให้ไกล่เกลี่ยกันเพื่อน ครอบครัวของเลก็เลยยอมเสียเงินให้ประมาณ 60,000 บาทกันเพื่อน อันนี้ก็ถือว่าเป็นแผลสำคัญกันเพื่อน เป็นความแค้นของเลหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ แต่ตอนนั้นเองตัวของเลเสียเงินให้กับครอบครัวของน้องแอน 60,000 บาท หลังจากนั้น2คนนี้ก็แยกย้ายกันกันเพื่อน หลังจากตัวของเลและแอนแยกย้ายกัน2คนนี้ก็ไปมีครอบครัวใหม่กันเพื่อน ต่างคนต่างมีใหม่แยกย้ายกันไปเติบโต ตัวของแอนมาคบหากับผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่านายวีรัตน์ดาวเรืองอายุปัจจุบันนี้ 27 ปี 2คนนี้อยู่กินกันมาประมาณ 4-5 ปีมีลูกด้วยกัน1คนเป็นลูกผู้ชายวัยกำลังน่ารักขวบเศษกันเพื่อน ส่วนตัวของเลเองนะเขาไปคบหากับน้องผู้หญิงคนหนึ่งกันเพื่อน ชื่อว่านางสาวภัทรพรรำจวนกันเพื่อนอายุ 21 ปีชื่อเล่นว่ามิ้น หลังจากเลไปคบหากับน้องมิ้นตรงนี้เองก็มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันกันเพื่อน ตัวของเลเอากระบอกข้าวหลามแท่งใหญ่สอดแทรกกระแทกไปที่หว่างขาของน้องมิ้น เสียงดังแจะแจะแจะตรงนี้เองน้องมิ้นก็ร้องครวญครางกันเพื่อนเอ้ย เอ้ยเอ้ยพี่เลขาเอ้ยพี่เลขาลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อน แทนที่ตัวของน้องมิ้นจะติดใจตัวของเลปรากฏว่าตัวของเลติดใจน้องมิ้นกันเพื่อน น้องมิ้นควบคุมสมองของเลด้วยจิ๋มให้ไม่ใช่นะตรงนี้เองตัวของเลเริ่มเปลี่ยนไปเริ่มเปลี่ยนใจกันเพื่อน จากคนดีๆกลายเป็นคนชั่วกันเพื่อนเรียกแบบนั้นก็ไม่ผิด ก่อนหน้านั้นตัวของเลเป็นคนขยันทำมาหากินกันเพื่อน เขาทำอาชีพหลายอย่างกันเพื่อนขับแกร็บฟู้ดก็มีขับไรเดอร์แมนก็มีตรงนี้แล้วแต่เขาจะทำบางทีก็ไปกับโต๊ะจีนแถวจังหวัดนครปฐมเรียกว่าเป็นคนขยันขันแข็งเอาการเอางานกันเพื่อน แต่พอมาคบกับน้องมิ้นกลายเป็นอาชญากรกลายเป็นโจรกันเพื่อนเริ่มเล่นยาเริ่มเล่นการพนันออนไลน์กันเพื่อนสองคนนี้ผันตัวเป็นโจรกันเพื่อนเรียกว่าเป็นโจรเต็มรูปแบบออกหลอกลวงผู้คนแถวจังหวัดนครปฐมมีคดีติดตัวเพียบกันเพื่อน พฤติกรรมหลักๆของเขาก็คือหลอกแม่ค้าตามตลาดกันเพื่อน สมมุติว่าน้องมิ้นไปสั่งไก่มา 20 ตัวกันเพื่อนตรงนี้เองเป็นไก่ต้มน้ำปลาเขาก็จะบอกกับพ่อค้าว่าให้เอามาส่งที่รถพ่อค้าก็เดินต้อยๆมากันเพื่อนเอาไก่มา 20 ตัวมาแขวนที่รถของน้องมิ้น หลังจากนั้นน้องมิ้นก็จะทำทีกันเพื่อนบอกพี่จ้าพี่จ๋าขออีก 5 ตัวก็แล้วกัน ทางบ้านสั่งมาเยอะกันเพื่อน พ่อค้าก็ดีอกดีใจกันเพื่อนสับตีนแตกใส่เกียร์หมาไปเอาไก่มาอีก 5 ตัวกันเพื่อน ตรงนี้เองน้องมิ้นก็จะฉวยโอกาสกันเพื่อนบิดรถมอเตอร์ไซค์800,000ดังแง้นแง้นแง้นออกจากตลาดไป พ่อค้ากลับมาอีกทีเหลือแต่รอยรถกันเพื่อน ตรงนี้เองไม่เจอน้องมิ้นไม่เจอไก่ 20 ตัว ลักษณะแบบนี้เขาก็เคยทำมากันเพื่อน เรียกว่าหลอกในหลอกกันเพื่อน พ่อค้าถึงกับยืนเกาหัวกันเลยทีเดียว บางทีสองคนนี้ก็ไปหลอกลวงคนแก่แถวบ้านกันเพื่อนไปบอกกับคนแก่ว่ารัฐบาลโอนเงินมาให้ 2-3 พันกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไป คนแก่หลงเชื่อกันเพื่อนก็ให้บัตร ATM ไป ตรงนี้เองมันก็ไปกดกันเพื่อนในบัตร ATM มีเท่าไหร่มันกดไปเกลี้ยงกันเพื่อน คนแก่บางคนถึงกับนั่งร้องไห้น้ำตานองหน้าชีช้ำกระหล่ำปีกันเพื่อนไอชิบหายอุตส่าห์ไว้ใจตรงนี้มึงทำกับกูได้กันเพื่อนเบี้ยยังชีพคนชราเบี้ยคนแก่ตรงนี้มันเอาไปเกลี้ยงกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปมันทำแบบนี้หลายครั้งแล้วกันเพื่อนหนักสุดแผลใหญ่สุดของสองคนผัวเมียนี้ที่ทำนั่นก็คือการขโมยเงินญาติกันเพื่อนย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วตัวของมิ้นเข้าไปอยู่ในบ้านของเลกันเพื่อนทำทีเป็นคนดีเข้าไปช่วยงานในบ้านของเลกันเพื่อนเป็นลูกสะใภ้ดีเด่นลักษณะเป็นแบบนั้นไปปรากฏว่าจังหวะเขาเผลอกันเพื่อนมันกดมาเล่นๆ 200,000 บาทกันเพื่อนเผลอไม่ได้มันหยิบหมดกันเพื่อนเงินในบ้านเขาหาย 200,000 บาทหลังจากนั้นครอบครัวของเลก็เลยไปลงบันทึกประจำวันไว้กันเพื่อนไม่ให้ตัวของมิ้นกับเลเข้าไปในบ้านกันเพื่อนไม่ให้เข้าไปยุ่งยากไม่ให้เข้าไปอีกเลยกันเพื่อนตัวของมิ้นกับเลก็เลยซัดเสพเนจรมาอาศัยอยู่ที่บ้านของมิ้นณปัจจุบันนี้กันเพื่อนตัวของมิ้นกับเลก็มาอาศัยอยู่ที่บ้านโดยไม่มีงานทำเป็นหลักแหล่งกันเพื่อนหาหลอกคนกินไปวันๆนี่คือพฤติกรรมของสองคนนี้กันเพื่อนทีนี้ตัวของมิ้นกับเลเองกันเพื่อนเขารู้จักกับตัวของน้องแอนเนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นมันเคยมีความสัมพันธ์กันอยู่กันเพื่อนสองคนนี้ก็รู้จักกันติดต่อกันผ่าน Facebook อยู่เรื่อยๆกันเพื่อนทักหากันพูดคุยกันตัวของแอนไม่ได้คิดอะไรกันเพื่อนเนื่องจากว่าเขาเองก็มีครอบครัวใหม่เขาเห็นว่าเลเองก็มีครอบครัวใหม่ตรงนี้ก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันกันเพื่อนย้อนกลับไปในวันที่ 4 มีนาคมปีพ.ศ. 2568 กันเพื่อนปรากฏว่าตัวของมิ้นกันเพื่อนมีการทักไปหาแอนบอกว่าแอนจ้าแอนจ๋าอยากมีงานทำไหมตรงนี้เองเขาฝากให้ได้กันเพื่อนก่อนหน้านั้นตัวของมิ้นกันเพื่อนเขาเคยทำงานพยาบาลปรากฏว่าเขาไปก่อเหตุในโรงพยาบาลกันเพื่อนไปขโมยทรัพย์สินของคนไข้กันเพื่อนมีการเอายาไปป้อนคนแก่กันเพื่อนคนแก่กำลังเผลอจังหวะกำลังกินยาตัวของมิ้นก็หยิบฉวยสมบัติเขามากันเพื่อนมีการขโมยทรัพย์สินเขามาหลังจากนั้นโรงพยาบาลก็ไล่ออกกันเพื่อนถึงแม้ว่ามิ้นจะโดนไล่ออกแต่ตรงนี้เองเขาก็ยังรู้จักกับคนในโรงพยาบาลอยู่กันเพื่อนเขาก็เลยบอกกับแอนว่าสามารถฝากงานให้ได้ในจังหวะนี้เองแอนกำลังหางานทำกันเพื่อนเขาตกงานมานานแล้วกันเพื่อนเขาอยากช่วยสามีของเขาสามีของเขามีอาชีพขับรถตรงนี้เงินไม่ค่อยพอใช้กันเพื่อนเขาก็เลยพยายามดิ้นรนช่วยเหลือครอบครัวกันเพื่อนอยากจะมีงานทำแบ่งเบาสามีตรงนี้เองเขาก็เลยคุยกับมิ้นกันเพื่อนบอกถ้าฝากงานให้ได้ตรงนี้เขาก็ไปกันเพื่อนหลังจากนั้นนะตัวของมิ้นกันเพื่อนก็เลยมีการนัดแอนออกมาหาช่วงเวลาประมาณ 16 นาฬิกาบ่าย 4 โมงกันเพื่อนบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปฝากงานที่โรงพยาบาลตัวของแอนก็ออกมากันเพื่อนตรงนี้เองมีการโอนเงินให้กับมิ้นครับเพื่อนประมาณ 5,000 บาทเนื่องจากว่ามิ้นอ้างครับเพื่อนว่าตัวของเขาเองจะเอาไปมัดจำชุดแล้วก็มีการวางมัดจำในการทำงานตรงนี้กันเพื่อนแอนเองก็โอนให้มิ้นโดยไม่ได้อิดออดแต่ประการใดกันเพื่อนสองคนนี้เกี่ยวรถมอเตอร์ไซค์ไปนำกันอ่องลองอ่องลองกันเพื่อนไปที่โรงพยาบาลเพื่อไปสมัครงานกันเพื่อนหลังจากมิ้นพาแอนเข้าไปสมัครงานที่โรงพยาบาลเหมือนว่าตัวของแอนจะได้งานทำจริงๆกันเพื่อนเขาส่งแชทไปบอกกับสามีว่าตอนนี้เขาทำงานอยู่กับมิ้นกันเพื่อนอยู่ที่โรงพยาบาลตอนนั้นเองสามีก็ไม่ได้ว่าอะไรกันเพื่อนคิดว่าตัวของมิ้นและแอนทำงานด้วยกันที่โรงพยาบาลกันเพื่อนจนกระทั่งประมาณวันที่ 6 กันเพื่อนมีนาคมปีพ.ศ.
2568 ตัวของแอนมารูปแบบใหม่กันเพื่อนตรงนี้เองสามีก็เริ่มเอะใจนิดนึงตัวของแอนบอกว่าตอนนี้เขาทำงานที่โรงพยาบาลไม่ไหวแล้วกันเพื่อนมันเหนื่อยตรงนี้อยากเปลี่ยนงานตัวของแอนบอกว่าตัวของมิ้นชวนเขาไปทำงานที่ปอยเปตกันเพื่อนอยากไปทำงานที่ปอยเปตกับมิ้นกันเพื่อนตรงนี้เงินมันดีแต่เขาไปไม่ได้เนื่องจากว่าเขามีหนี้มีสินเยอะกันเพื่อนสามีก็เริ่มเอะใจสามีก็เริ่มงงกันเพื่อนเอาไอ้ชิบหายมึงไปเป็นหนี้ตอนไหนอยู่กับกูตลอดตัวของแอนบอกว่าเขาเป็นหนี้อยู่หลายเจ้ากันเพื่อนเบ็ดเสร็จประมาณ 5-6 หมื่นอยากให้สามีช่วยกันเพื่อนหลังจากนั้นสามีของมิ้นกันเพื่อนนั่นก็คือวีระก็มีการทยอยโอนเงินเข้ามากันเพื่อนแต่ตรงนี้เองไม่ได้โอนเงินให้กับตัวของแอนโดยตรงมีการโอนเงินเข้าบัญชีตัวของมิ้นและตัวของเล่กันเพื่อนตรงนี้เองโอนไปหลายรอบเบ็ดเสร็จเป็นเงินประมาณ 70,000 บาทกันเพื่อนตรงนี้เองสามีก็คิดว่าเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของแฟนกันเพื่อนนั่นก็คือแอนตัวของแอนจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ตัวของแอนจะได้ไปทำงานที่ใหม่ไม่อยากให้แฟนทำงานที่ลำบากกันเพื่อนอยู่โรงพยาบาลอาจจะลำบากจริงๆสามีของแอนก็เลยตัดสินใจโอนเงินมาให้โดยไม่อิดออดกันเพื่อนปรากฏว่าผ่านไปเรื่อยๆกันเพื่อนมันชักแปลกๆตัวของแอนไม่สามารถวิดีโอคอลกับสามีได้กันเพื่อนปกติจะวิดีโอคอลหากันเรื่อยๆแต่ในจังหวะนี้เองตัวของสามีพยายามวิดีโอคอลหาแต่ตัวของแอนบอกว่าไม่สามารถวิดีโอคอลได้กันเพื่อนแชทได้อย่างเดียวสามีเองก็เริ่มเอะใจกันเพื่อนมันทำงานอะไรนักหนาถึงไม่สามารถวิดีโอคอลได้ตรงนี้เขาก็รู้สึกว่ามันมีกลิ่นแปลกๆกันเพื่อนแต่ตอนนั้นเองมันยังไม่มีพยานหลักฐานเนื่องจากว่าแชทมันยังคุยได้กันปกติกันเพื่อนแต่สุดท้ายท้ายสุดความลับมันไม่มีในโลกกันเพื่อนผ่านไปประมาณเกือบ2อาทิตย์กันเพื่อนในวันที่16มีนาคมปีพ.ศ. 2568กันเพื่อนสามีของแอนนั่นก็คือวีลากันเพื่อนตัดสินใจเข้าบ้านมากันเพื่อนตรงนี้เองตัวของวีลาเขามีอาชีพขับรถบรรทุกนานๆเขาจะเข้าบ้านทีกันเพื่อนตัวของสามีแอนนั่นก็คือวีรากันเพื่อนเขาขี่รถเข้าบ้านแล้วก็มีการถ่ายรูปบริเวณหน้าบ้านส่งไปในแชทกันเพื่อนบอกว่าตอนนี้กำลังจะเข้าบ้านแล้วกันเพื่อนพอมีการอ่านแชทตรงนี้เองแอนงงกันเพื่อนแอนบอกว่าที่นี่ที่ไหนกันเพื่อนสามีของแอนก็เริ่มเอะใจกันเพื่อนเอาไอชิบหายนี่มันบ้านมึงแท้ๆทำไมมึงไม่รู้กันเพื่อนสามีของแอนรู้ได้ทันทีว่าคนที่คุยกับแชทเขาตลอดมาน่าจะไม่ใช่ตัวของแอนแท้ๆกันเพื่อนตรงนี้เองอาจจะเป็นตัวปลอมอาจจะเป็นใครก็ได้ตอนนั้นเองเขายังไม่รู้กันเพื่อนหลังจากนั้นสามีของแอนก็เลยตัดสินใจปรึกษากับญาติของแอนกันเพื่อนพ่อแม่ของแอนว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับแอนกันแน่ทำไมวิดีโอคอลไม่ได้ให้กลับบ้านก็กลับไม่ได้กันเพื่อนลักษณะแบบนี้มันไม่ดีสามีของแอนและครอบครัวของแอนก็เลยตัดสินใจไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจกันเพื่อนบอกว่าแอนหายออกไปจากบ้านกันเพื่อนตรงนี้เองเขาสงสัยว่าแอนอาจจะถูกหลอกถูกลวงถูกฆาตกรรมแล้วกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจตรงนี้เขาก็รับแจ้งไว้กันเพื่อนหลังจากนั้นเขาก็ถามต้นสายปลายเหตุว่าตัวของแอนหายไปกับใครกันเพื่อนครอบครัวของแอนก็เลยบอกว่าตัวของแอนหายไปกับเลเลมินกันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยกันเพื่อนตัดสินใจลงไปที่บ้านของเลเลมินกันเพื่อนในจังหวะนั้นเองสองคนก็อยู่บ้านกันเพื่อนไม่ได้หนีไปไหนกันเพื่อนครอบครัวของแอนก็ไปด้วยกันเพื่อนไปพร้อมกับตำรวจเพื่อไปติดตามหาแอนกันเพื่อนปรากฏว่าไปเจอรถมอเตอร์ไซค์ของแอนกันเพื่อนจอดอยู่ในบ้านของเลเลมินกันเพื่อน ตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เลยถามกันเพื่อนว่ามอเตอร์ไซคันนี้มาได้ยังไงมอเตอร์ไซคันนี้เป็นของใครตัวของเลและมินมันก็เลยบอกแบบนี้กันเพื่อนว่ามอเตอร์ไซคันนี้เป็นของแอนจริงกันเพื่อนแต่แอนเอามาจอดไว้กันเพื่อนหลังจากนั้นแอนก็หนีไปกับผู้ชายกันเพื่อนมันไปโยนความผิดให้คนตายอีกต่างหากกันเพื่อนไอ้สองผัวเมียนี้ชั่วจริงๆกันเพื่อนมันบอกว่าตัวของแอนมีการคบซ้อนกันเพื่อนมีการคบผู้ชายแปลกหน้าแล้วก็พากันหนีไปนำกันอองลองอองลองทิ้งผัวกับลูกไว้กันเพื่อนตรงนี้เองมันบอกประมาณนี้ถึงแม้ว่าสามีและครอบครัวของแอนจะไม่เชื่อในคำพูดของเลและมินแต่ตรงนี้เองมันไม่มีพยานหลักฐานอะไรที่จะเอาผิด2คนนี้กันเพื่อนตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เลยไม่ได้จับกุมตัวมากันเพื่อน2คนนี้มันก็เลยใช้ชีวิตต่อกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยตบบ่าตัวของแฟนแอนเบาๆบอกว่ากลับบ้านก่อนก็แล้วกันตรงนี้เอาแค่รถมอเตอร์ไซค์กลับไปกันเพื่อนหลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจและครอบครัวของแอนเข้าไปในบ้านของเลและมินกันเพื่อนปรากฏว่าหลังจากนั้น 2-3 วัน2คนนี้ตัดสินใจหายออกจากพื้นที่ไปกันเพื่อน2คนนี้หายจ้อยไปไหนไม่มีใครรู้กันเพื่อนชาวบ้านร้านตลาดเขาไม่เห็นเลและมินตั้งแต่วันที่ 19 มีนาคมปีพ.ศ. 2568 กันเพื่อนผ่านไปเรื่อยๆกันเพื่อนตอนนั้นเองเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ไม่รู้เบาะแสว่าเป็นยังไงมายังไงกันเพื่อนเนื่องจากว่ามันไม่มีพยานหลักฐานเขาก็ตามสืบแบบห่างๆอย่างห่วงๆกันเพื่อนไม่มีหลักฐานเอาผิดคนร้ายได้ตรงนี้เขาก็ทำอะไรไม่ได้กันเพื่อนแต่สุดท้ายท้ายสุด2คนนี้ก็หนีเวรหนีกรรมหนีการกระทำไม่พ้นกันเพื่อนช่วงประมาณวันที่ 21 มีนาคมปีพ.ศ. 2568 กันเพื่อนปรากฏว่ามีชาวบ้านร้านตลาดเขาเดินผ่านหลังบ้านของมินกันเพื่อนในจังหวะที่เขากำลังก้าวย่างผ่านหลังบ้านอยู่นี่เองมันมีกลิ่นแปลกๆกันเพื่อนกลิ่นตามดังหินกันเลยทีเดียวกันเพื่อนเป็นกลิ่นเหมือนของเน่าเป็นกลิ่นเหมือนซากศพกันเพื่อนชาวบ้านถึงกับขนลุกซู่กันเพื่อนไอ้ชิบหายใครมาเผาอะไรใครมาทำอะไรทำไมกลิ่นมันเหม็นขนาดนี้กันเพื่อนพอเป็นแบบนี้ชาวบ้านร้านตลาดเขาก็ไม่ปล่อยปละละเลยกันเพื่อนมีการโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ดอนตูมโทรแจ้งกู้ภัยให้มาตรวจสอบว่าหลังบ้านมิ้นเกิดอะไรขึ้นกันแน่กันเพื่อนกลิ่นแบบนี้มันชักจะไม่ดีกันเพื่อนไม่นานนักเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มากู้ภัยก็มากันเพื่อนตรงนี้เองมาตรวจสอบเนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นมันมีประเด็นคนหายอยู่แล้วกันเพื่อนนั่นก็คือน้องแอนญาติพี่น้องเขาตามหาตั้งแต่วันที่ 16กันเพื่อนตรงนี้เองเมื่อมีคนแจ้งมันอาจจะมีเบาะแสที่เกี่ยวข้องกับแอนตำรวจก็เลยรีบมาตรวจสอบกันเพื่อนทันทีที่มาถึงบริเวณหลังบ้านมันมีกองดินกันเพื่อนเหมือนว่าขุดกันมาใหม่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เลยใช้กู้ภัยกันเพื่อนบอกไอ้ทิศไอ้ทิศขุดให้ดูหน่อยหลังจากกู้ภัยขุดไปฉึบแรกกันเพื่อนฉึบแรกก็เจอเลยกันเพื่อนปรากฏว่าเจอเศษเนื้อมนุษย์กันเพื่อนตรงนี้เองกำลังเน่ากำลังเปื่อยเต็มไปหมดกันเพื่อนมันฝังไม่ลึกกันเพื่อนตรงนี้เองขุดขึ้นมาเรียกว่ากำลังเน่ากำลังเปื่อยหนอนกำลังชอนชัยกันเพื่อนตรงนี้เองต้องกราบขออภัยผู้วายชนกันเพื่อนกราบขออภัยดวงวิญญาณของน้องแอนด้วยก็แล้วกันกันเพื่อนต้องอธิบายให้เพื่อนเห็นภาพเนื่องจากว่าเขาเสียชีวิตตั้งแต่วันที่ 4กันเพื่อนตรงนี้เองร่างมันก็เลยเน่าเลยเปื่อยกันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ขุดไปเรื่อยๆกันเพื่อนเริ่มพบเสื้อผ้าเริ่มพบกระเป๋าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยค่อนข้างมั่นใจว่านี่คือแอนกันเพื่อนหลังจากนั้นก็มีการประสานหาญาติของแอนเพื่อมายืนยันอัตลักษณ์ตัวบุคคลพอครอบครัวของแอนมาเจอเท่านั้นถึงกับน้ำตาหลั่งรินกันเพื่อนเขาจำเสื้อผ้าได้เขาจำกระเป๋าได้ แม้ว่าเนื้อเยื่อตรงนี้จะเปื่อยจะเน่าแม้ว่าร่างตรงนี้จะเละแล้วแต่เสื้อผ้ามันใช่กระเป๋ามันใช่กันเปื้อนครอบครัวกอดกันกลมร้องไห้กันเปื้อนกับการจากไปของน้องแอนกันเปื้อนพอมันเป็นแบบนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เลยตามหาเลและมินกันเปื้อนเนื่องจากว่าบริเวณที่เกิดเหตุเป็นบ้านของมินกันเปื้อนสองคนนี้น่าจะเกี่ยวข้องแน่ๆกันเปื้อนปรากฏว่าคนในพื้นที่บอกว่ามันหนีไปแล้วกันเปื้อนมันหายไปตั้งแต่วันที่19มีนากันเปื้อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เลยออกแกะรอยจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่กันเปื้อนว่าสองคนนี้มันหนีไปไหนแกะรอยไปเรื่อยๆกันเพื่อนพบว่า2คนนี้ไปที่บขส.กันเพื่อนหลังจากนั้นมันต่อรถไปที่เชียงใหม่กันเพื่อนมีการขึ้นรถบัสไปที่เชียงใหม่หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ดอนตูมก็เลยมีการประสานงานไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองเชียงใหม่เพื่อให้ร่วมแกะรอยคนร้ายกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองเชียงใหม่เขาก็ช่วยกันเพื่อนตรงนี้เองก็เลยมีการแกะรอยคนร้ายจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่สุดท้ายท้ายสุด2คนนี้ก็หนีเวรหนีกรรมหนีการกระทำไม่พ้นกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาได้พิกัดกันเพื่อนว่า2คนนี้มีการเข้าไปพักอาศัยอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งตั้งแต่วันที่19มีนาคมปีพ.ศ. 2568กันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เลยนำกำลังบุกไปที่โรงแรมแห่งนี้กันเพื่อนไปขอข้อมูลจากพนักงานว่า2คนนี้พักอยู่ห้องไหนพนักงานเขาก็ให้ความร่วมมือกันเพื่อนบอกว่ามันพักอยู่ชั้น2เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยไปเคาะห้องกันเพื่อนก๊อกก๊อกก๊อกเป็นสัญญาณบอกว่ามีคนมาหากันเพื่อนในจังหวะนั้นเองเคาะอยู่นาน2นานกันเพื่อนปรากฏว่าตัวของเลและมินไม่ยอมเปิดประตูกันเพื่อนเคาะมือแทบแตกข้อมือแทบพังมันไม่ยอมเปิดประตูกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เลยตัดสินใจใช้วิชาบาทาไร้เงาที่ร่ำเรียนมาจากเขาเหลียงซานถีบไปหนึ่งทีกันเพื่อนเสียงเปิดประตูดังโค้มกันเลยทีเดียวหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็บุกเข้าไปในห้องกันเพื่อนเอาไอชิบหายไม่เจอใครกันเพื่อนเหลียวซ้ายแลขวาไม่เจอใครกันเพื่อนแต่มันมีเสียงน้ำสู้สู้สู้อยู่ในห้องน้ำเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เลยตัดสินใจเปิดห้องน้ำเข้าไปกันเพื่อนปรากฏว่า2คนนี้อยู่ในสภาพเปลือยเปล่ากันเพื่อนตัวของเลเองยืนกระเจียวแข็งชูชันกันเพื่อนหัวแดงเถือกกันเลยทีเดียวส่วนตัวของมิ้นเองกันเพื่อนยืนหมอยฟูอองลองกันเพื่อนมีน้ำเฉอะแฉะบริเวณหว่างขากันเพื่อนสองคนนี้กำลังโซโล่ใส่เดี่ยวกันอยู่กันเพื่อนไอชิบหายมึงเพิ่งฆ่าคนมามึงยังมีอารมณ์มากระเด้ากันในโรงแรมอีกกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยให้สองคนนี้แต่งเนื้อแต่งตัวกันเพื่อนบอกออกมานี่ออกมานี่มึงไปทำอะไรมาหลังจากนั้นสองคนนี้ก็ถูกคุมตัวมาที่สภ.เมืองเชียงใหม่หลังจากเอามาที่สภ.เมืองเชียงใหม่กันเพื่อนปรากฏว่าถูกสอบไปสอบมาสองคนนี้มันก็เลยรับสารภาพกันเพื่อนว่ามันนี่แหละเป็นคนฆาตกรรมตัวของน้องแอนกันเพื่อนสอบอยู่ประมาณ 4-5 ชั่วโมงสองคนนี้มันก็เลยรับสารภาพบอกว่ามันสองคนได้ลงมือฆาตกรรมน้องแอนโดยการฆ่าหันศพกันเพื่อนนี่ก็คือจุดจบของสองคนผัวเมียกันเพื่อนนั่นก็คือเลและมินกันเพื่อนหลอกเพื่อนรักไปฆ่าหลอกคนสนิทคนรู้ใจไปสังหารกันเพื่อนสองคนนี้เองจะถูกคุมตัวมาที่สภ.ดอนตูมกันเพื่อนในวันที่23หรือว่าวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้กันเพื่อนตรงนี้เองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันกันเพื่อนว่าจะมีการทำแผนหรือไม่เจ้าหน้าที่ตำรวจมีการให้ข้อมูลเบื้องต้นว่าจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มให้กับ2คนนี้อีก2ข้อหากันเพื่อนเกี่ยวกับการฆาตกรรมน้องแอนหนึ่งก็คือฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนกันเพื่อนมาตรา 289 อัตราโทษก็คือประหารชีวิตสถานเดียวกันเพื่อนเนื่องจากว่ามีการเตรียมการมาเนื่องจากว่ามีการวางแผนมามีการหลอกการลวงให้ออกมาจากบ้านลักษณะแบบนี้ถือว่ามีความผิดในข้อหานี้กันเพื่อน2ก็คือซ่อนเร้นอำพรางศพอัตราโทษ1ปีกันเพื่อน2คนนี้มีในกระเป๋าแน่ๆไม่ต่ำกว่าตลอดชีวิตกันเพื่อนหลังจากนี้2คนนี้ก็ต้องจเรเข้าไปชดใช้เวรกรรมอยู่ในเรือนจำกันเพื่อนเป็นการติดคุกแบบแพ็คคู่โรกี้กันเพื่อนไม่ใช่แบบเพื่อนรักแต่เป็นคู่ผัวเมียกันเพื่อนแยกแดนกันอยู่กันเพื่อนอาจจะมีการตีธงอาจจะมีการส่งขนมให้กันลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนไปสร้างวิมานรักกันต่อในเรือนจำกันเพื่อนติดคุกออกมาสังคมก็จะตาหน้าว่าเป็นคู่ผัวเมียฆาตกรกันเพื่อนติดจริงๆ9ปี10ปีก็น่าจะได้ออกแต่ในทางธรรมตรงนี้ตายไปตกนรกหมกไหมสำหรับคนที่มีจิตใจเหี้ยมโหดแบบนี้กันเพื่อนนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลนะครับของน้องแอนกันเพื่อนสาวสวยหน้าตาดีที่ไว้ใจเพื่อนรักแต่สุดท้ายท้ายสุดเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดลวงไปฆ่าลวงไปฟันลวงไปสังหารกันเพื่อนฆ่าหันศพกันเลยทีเดียวนี่แหละครับคือจิตใจของมนุษย์เรากันเพื่อนจิตใจมนุษย์ยากแท้อย่างถึงกันเพื่อนอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนสัตว์หน้าขนคนหน้าแมวตรงนี้ไว้ใจไม่ได้กันเพื่อนเพื่อนเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้นะก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม